แต่เขาไม่ได้มีแค่ไอติมทอดไงเป็นไอติมเฉยๆก็มีเป็นไอติม homemade ใช่ไหม
ไอติม homemade ไอตัวนี้ก็คือเป็นผลงานที่ต้องจำไปตลอดชีวิต
ทำไม
ทำไม
หมดไปสามล้านกับไอติม homemade
เฮ้ยพี่ตีทำไมอะ
สามล้านไม่ได้ทุนคืนเลยเพราะไปลงตามห้างไง
ตรงตาห้ามมันต้องใช้เงิน
ห้างก็หลายอย่างไง
เอาเหรอเหรอพ่อเหรอ
ค่าบูธค่าอะไรค่าเช่าอะไรอีกอะ
เออ
ค่ามัดจำค่าอะไรไหนต้องซื้อตู้ซื้ออะไรต่ออะไร
เหรอ
อันแรกเป็นที่เดียว
เออ
ที่เดียวขายได้ สี่พัน อุ้ยอุ้ยมันตั้ง สี่พัน ถ้าสิบวันกูตั้ง สี่หมื่น เออเว้ยเดือนต้องหลายตังค์
มีสิบสาขาเท่าไหร่อะ
เฮ้ยต้องเพิ่มสาขาเว้ย
เพิ่มเลยคันนี้เพิ่มเลย
เพิ่มเพิ่มเป็นสี่สาขา
แล้วผลปรากฏเป็นไง
ได้ไอ้ที่นี้แล้วมาจ่ายสามสาขานี้
มีรถอะไรบ้างของพี่ตีตอนนี้
ผมเมก็มีข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนช็อกโกแลตชิพ banana อัลมอนด์ก็มีมะยมพริกเกลือ
เออ
มันมีประมาณสิบสอง สิบสามรส
พ่ออร่อยอร่อย
กับไอติมทอดกับ homemade เนี่ยอะไรดีกว่ากัน
ไอติมทอดดีกว่าถ้าไอไอไอ
เหรอพี่ตีเหรอ
homemade ดีไม่หมดไปสามล้านหรอก นั่นแหละเพราะลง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 
เฮ้ยพี่ตีท้อไหมตอนนั้นอะ
ไม่ท้อหรอก
เหรอ
ก็ทำไปนะธุรกิจทำไปมันก็ต้องมีพลาดมีอะไรบ้างอะนะ
มีแต่ มันมีแน่นอนครับเพราะบางทีเราทำปุ๊บเดี๋ยวคนอื่นมันก็มีมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีตัวหารอ่าจะ
เออ
ใช่ไหม market share มันต้องมีคนทำ
จะมีแชร์แชร์แชร์กันไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ เห็นเห็นทำไอ้นี่ด้วยนี่ไอ้ไอ้ยาปลุกผมอะไรอ่ะ
อ่า
นิโกะ
อ่า
อันนี้ยายายาบำรุงรักษารากผมเป็นแชมพูแล้วก็เป็นยาเซรั่ม
อ่า มีอ๋อ
เป็นเซรั่มอะพ่อ
อ่าแต่มันอยู่ที่สภาพหนังศีรษะของคน
อ่ามันแล้วแต่คน
อ่า
ครับบางคนผมมันมากเนี่ยมันจะร่วง
ค้าประจำพี่ตีเยอะอาจารย์เป็นหนึ่งเห็นไหมอาจารย์เป็นหนึ่งอะ
นี่ไง
เออ
เห็นไหม ไม่ อาจารย์เป็นหนึ่งเขาไม่ได้ไปใส่นี่เขาเอามาปลูกตรงนี้เขาเอามาปลูกตรงนี้
อ๋อ
ไอ้พวกการขายแบบนี้นะเห็นเขาบอกว่าจริงไหมที่บอกว่าในยุคแรกๆที่ขายเนี่ยเราจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแรกๆมันจะพีคก่อนใช่ไหม
อืม
แล้วมันก็จะค่อยๆคงเส้นคงวาละ
ค่อยๆลง ก็เขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดของผู้ประกอบการคือคุณภาพ
อืม
อืม
ทำผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่คุณภาพต้องมาก่อนแล้วที่เหลือมันจะตามมาเองแล้วมัน
เหรอ
อะไรมา
จะอยู่ได้นาน
อืม
ถ้าสมมติเราใช้โปรโมทคือคิดว่าเออเสื้อที่ต้นทุนถูกขายได้กำไรแพงแต่คุณภาพมันไม่ถึงมันไม่ดีเนี่ยมันจะขายได้ในช่วงแรกๆหลังมันจะร่วง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาทำประกอบการอะไรเนี่ยคิดถึงคุณภาพไว้ก่อน
อ๋อเหรออืมอืม
คือคุณภาพดีอ่ะคุณอยู่ได้ยาว
เหรอ
มันผิดมันถูกมันยังมีทางแก้ถ้าคุณภาพดี
อืม
เหมือนเหมือนพี่เด๋อเมื่อก่อนผมขายไอศครีมทอดลูกละสิบห้าบาท
จ้ะ
อยากจะขึ้นยี่สิบก็ไม่กล้าว่ามันจะแพง
อ่า
อืม
พี่เด๋อบอกมึงไม่ต้องกลัวหรอกมึงขึ้นไปเลยยี่สิบ
ของดีอ่ะ
ถ้าของมึงอร่อยสักอย่างเขาก็ซื้อ
ถูกถูกต้อง
เออ
เออแล้วก็ขึ้นยี่สิบก็ขายได้
อืม
อย่างที่พี่โน่บอกเออมันอยู่ที่คุณภาพอะไร
มันอยู่
คุณภาพ
อันนี้อันนี้
ที่คุณภาพก็ต้อง
คุณภาพฮะ
มันอยู่ที่คุณภาพ
มาก่อน
ของคือคุณภาพอย่างเดียว
แล้วเดี๋ยวกำไรมันตามมา
กำไรตามมา
เออเนี่ยถูกต้อง
เหมือนหมูหันนะเป็นไงหมูหัน ที่อยากให้ผมรู้นะว่าไปจับหมาแล้วค้อนทุบปากให้สั้นแล้วมาย่างอ่ะ
เฮ้ย พูดอย่างนี้ได้ไงวะ ไม่ใช่หนมเปี๊ยะประเทศนะ ที่จะได้
เอาอีกแล้ว
ทำไม
เอามาหนุนเอามาหนุนล้ออะไรอย่างเงี้ย
เอาอีกแล้ว เออเอาอีกแล้ว
ใครเขาพูดใครเขาพูด
ฮะใครก็พูดอะไรซ้ายมือนั่นแหละ
ใครพูด ไม่น่าล่ะ
คือมันเป็นตลกเล่นกันไอ้อย่างมุกไอ้หนมเปี๊ยะหนุนหนุนล้อก็เหมือนหมูหันนะไม่มีใครเล่นหมาหันบ้างวะ
ใช่
เออ
มีทุกคนแหละมันก็เป็นเรื่องตลก
เออ
ก็ไม่ต้องห่วงหรอกถ้าเกิดตลกขายของโดนอำเละ
เออ เออ
ใช่ก็เหมือนพี่พุ
แต่ก็เคยลองนะเอามันหนุนล้อรถไม่เคลื่อนเลยนะ มันเป็นมุกมันเป็นมุกที่แย่กัน
ป๋าเขาไม่
ใช่แต่
ก็
กลัวหรอก
ทุกคนแหละ
มันเป็นเรื่องตลกแหละของพวกเราเล่นกันอยู่แล้วในวงการ
พี่ตี พี่ตีนี่นะความฝันเขานะตอนแรกเนี่ยนะความฝันเขาไม่ได้อยากมาเป็นตลกเหมือนอย่างพวกลุงลงนะ
อ่ะพี่ตีเป็นไรอ่ะ
เออความฝันของคุณตอนแรกเลยอยากเป็นอะไรตอนแรก
อ่า
อยากเป็นนักร้อง
อ่าอยากเป็นนักร้องคุณก็ต้องร้องเพลงดีสิ
ก็ตอนนั้นก็คือชอบ
เออ
วิชาขับร้องที่โรงเรียนยืนหน้าชั้นเลยนี่ครูอยู่นี่ผมยังร้องหันออกทางหน้าต่างอย่างนี้เลย
ทำไม
อายแต่อยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นนักร้อง
อ่าแล้วได้เต็มไหมตอนร้องเพลงดีไหม
แต่รู้ตัวว่าเสียงไม่ดี เสียงไม่ดี
ไม่ดี
เคยร้องเพลงจริงๆจังไหมแบบ
เฮ้ยเคยออกเพลง
ออกเพลงเลยอะ
มี
เพลงอะไรวะ
เมาผ่าโลก
ร้องไงเลยเราเคยร้องนี่ร้องนี่ร้อง
ร้องไงแล้วร้องไง
อยากเมาให้เขาทลาย เมาละให้ควายอิจฉา เมาละให้โดนฟ้าผ่า อยากเมาละให้หมาไม่มอง เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้
<laughs>
แต่ปกติเพลงนี้มันน่าจะออกแบบช่วงสงกรานต์อะไรอย่างนี้ผมออกผิด
ออกไปตอนไหน
ออกช่วงไหน
ไปออกตอนเข้าพรรษา นี่สี่ปีเพิ่งประมาณแสนวิว
อุ้ยก็เยอะ
สี่ปีกว่า
เฮ้ยแต่อันนั้นหกล้านนะ
ฮะ
ลุงโอนไว
เหรออ๋อผมฟังทีเดียวแล้วผมก็ไม่ไม่ฟังเลย
เออ
แล้วพี่ตีอยากทำเพลงอีกไหม
อยาก
ยังอยากอยู่เหรอปรึกษาเมธาอ่ะ
อยาก ตอนแรกก็อยากจะเข้าลีลาเรคคอร์ดนะ
<laughs>
แต่ทีนี้ว่ากลัวจะเพลงไม่ถึงผมอะสิครับ
อย่าแล้วเดี๋ยวมาตายคาค่าย
เมธาก็จะไปคนเดียวเลย เมธาฟ้าแวบๆใช่ครับผมก็เข้าไปดูเขาเรื่อยครับ
<laughs> ดูป่ะ
เขามีความสุขครับคนดูสิบสอง สิบสามคนเขาก็มีความสุขใครแชร์ไม่ได้นะแชร์เขาโกรธนะครับ แชร์โกรธต้องสิบสองสิบสามคน
นี่ <laughs> ไอ้อ้วนมึงรู้ไหมในเรื่องมึงเนี่ยเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วเนี่ย ทำไมตลกส่วนใหญ่อยากเป็นนักร้องเนาะ
อยากเป็นแบบสายันอยากเป็นแบบยอดรักผมร้องแล้วพี่ทำรีวิวหน่อยได้ไหม
อ่ะอ่ะ
ได้ได้ได้
หนึ่งสองสามอ่ะ
ฟ้าเคเคพี่ ดินดินเดี๋ยวดินพี่ก็ดีดุนอ่ะ
ดิน
เย้
โถเจ้า ชี้อะไรอ่ะชี้อะไร
โห โหไง
โหใส่ของไง
โหเจ้า
ไหนเจ้าไหนเจ้า
เจ้า
อืมเจ้าก็อย่างนี้ดิ
อ๋อ